ง่วง วันนี้ตื่นสาย หน้าสดเลยไม่ได้แต่งหน้าออกมาเลย สดมาก เรือสวัสดีค่ะ มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปกินส้มตำไก่ย่างนะ ที่อร่อยอยู่ข้างทางด้วยนะคะ อันนี้เรากำลังเดินทางไป ที่ร้านเนี่ยมันจะตั้งอยู่ที่เราเข้ามาที่ถนนเส้นสามเจ็ดห้าเข้ามาทางเส้นทางบ้านแพ้วนะคะ ไม่ไกลแต่อยู่ริมถนน แต่ว่าบอกเลยว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า หน้าตาเป็นไงบ้าง เดี๋ยวตามมาเลย
One, two, three, come on! Come on, come on.
อันนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะเพื่อนๆ อยู่ด้านหน้านี้เลย บอกว่าไก่ย่างวิเชียรกำลังย่างเลยแล้วคนก็นั่งกันเยอะด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราลงไปซื้อกันก่อน นี่ไงไก่ เห็นไหมถ่ายจากนอกรถ เดี๋ยวลงไปดูกันเลยก่อนนะ เดี๋ยวก็ลงไปแล้วก็ใส่แมสก่อนรอด้วยเอาอะไรอ่ะ ปูปลาร้าอย่างเดียวอ๋อแล้วไก่ตัวหนึ่งหรือครึ่งตัว
ตรงก็ได้
ไก่ตัวหนึ่งเลย โอเค เดี๋ยวเราลงกันไปเลยที่เอาปูปลาร้าค่ะ ถุงหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นตำปูอะค่ะ ไข่ปู ไข่ปูถุงนี้ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็เอาไก่ย่างตัวหนึ่งอะค่ะ เอาข้าวเหนียวสองห่อกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปบอกคนขับรถก่อนว่ารอแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะ เออ แล้วไปยืนรอก่อนนะเยอะมากนะทุกคน นี่น่ากินมากเลย ขึ้นมาแล้วซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย Oh no! อร่อยไหม
I love you.
อร่อยใช่ไหม นี่เรากลับถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ใส่จานเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มากินกันเลย นี่ อร่อยมากเลยนะ ขับรถผ่านแล้วก็บังเอิญเจอ อืมอร่อย กินตอนร้อนๆยิ่งอร่อยเลยข้าวเหนียว สูตรเด็ดน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก น้ำจิ้มมะขามอ่ะ จ้ะ เปรี้ยวหวานเค็มอร่อย
แล้วไม่เอา
เอา แต่ว่าส้มตำส้มตำป้าแกก็เฉยๆ ก็กินได้ แต่ว่า ร้านป้าแกเด็ดที่ ไก่ย่าง ที่บอก อร่อย เดี๋ยวไปกินก่อน ก็อิ่มเรียบร้อย เดี๋ยวจบรีวิวกันตรงนี้เลยละกันนะคะ ก็ร้านไก่ย่างแถวบ้านแพ้ว ไก่ย่างวิเชียรบุรี อร่อยมาก กินเกลี้ยงเลยแล้วก็อิ่มมากๆเลย ก็เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวมีรีวิวอะไรก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ ชมแล้วก็ตามกันไปแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะ กด subscribe กดหัวใจให้เอด้วยนะ ติดตามกันเยอะๆด้วยนะ ช่อง Nutty Journey เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ยังไม่ถึงบ้านแพ้วเริ่มอยู่ของจินดา
โอเค เดี๋ยวลงไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ ว่าอยู่ตรงไหน ตามมากินละกัน เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน บุย